สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ เนื่องจากเดือนมีนาคมมีวันสำคัญต่อไต นั่นก็คือวันไตโลก สำหรับคำแนะนำด้านอาหารผู้ป่วยโรคไต สามารถติดตามได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ แต่วันนี้เฟิร์นจะขอรวบรวม สิบ ข้อคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับอาหารโรคไตมาตอบกันค่ะ เผื่อว่าใครกำลังสงสัยเรื่องเดียวกันอยู่ ส่วนคำถามจะมีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ ผลไม้อะไรกินได้บ้าง มีหลักจำยังไงให้จำได้ง่ายๆ แนะนำให้ผู้ป่วยโรคไตเลือกผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำจนถึงปานกลางค่ะ วันละ หนึ่งถึงสอง ฝ่ามือนะคะ แต่ถ้าผู้ป่วยคนไหนนะคะ มีโพแทสเซียมในเลือดสูงอยู่ ก็แนะนำให้ลดการทานผลไม้ลงค่ะ อาจจะเหลือสัก สาม ชิ้นพอดีคำต่อครั้งค่ะ แต่ถ้าผู้ป่วยโรคไตเสื่อมระยะสุดท้ายแล้วยังไม่ได้ฟอกไต ก็ควรจะงดการทานผลไม้ไปก่อน จนกว่าค่าโพแทสเซียมในเลือดจะกลับมาปกติค่ะ สำหรับเทคนิคในการจำผลไม้โพแทสเซียมต่ำจนถึงปานกลางให้ง่ายๆนะคะ ก็จะขอแนะนำให้จำเป็นกลุ่มสีค่ะ กลุ่มสีที่หนึ่งเป็นกลุ่มสีแดง ประกอบด้วย แอปเปิ้ล ชมพู่ สตรอเบอรี่ เงาะ และก็ลิ้นจี่ค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มสีม่วงแดง ประกอบด้วยองุ่น และมังคุดค่ะ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มสีเหลือง ประกอบด้วยสาลี่ และสับปะรดค่ะ และกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มสีน้ำตาล มีแค่ละมุดเพียงอย่างเดียวค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปจำดูนะคะ ผักอะไรกินได้บ้าง ผู้ป่วยโรคไตเสื่อมระยะที่ หนึ่งถึงสาม ที่ไม่ได้มีปัญหาโพแทสเซียมในเลือดสูง สามารถเลือกรับประทานผักได้หลากหลายชนิดค่ะ เพียงแต่ต้องลดปริมาณโพแทสเซียมในผักลงซะก่อน วิธีการลดโพแทสเซียมก็ทำได้ง่ายๆนะคะ คือการหั่นผักให้ชิ้นเล็กลง และนำไปต้ม จากนั้นเทน้ำทิ้ง และรับประทานผักปริมาณ หนึ่ง ทัพพีต่อมื้อค่ะ แต่ผู้ป่วยไตเสื่อมระยะที่สี่ และระยะที่ห้า จำเป็นต้องเลือกผักในกลุ่มโพแทสเซียมต่ำ ยกตัวอย่างเช่น บวบเหลี่ยม ถั่วพู เห็ดหูหนู หอมหัวใหญ่ และผักกาดแก้ว ปริมาณครึ่งทัพพีต่อมื้อค่ะ อาหารอะไรบ้างที่ช่วยบำรุงไตไม่ให้ฟอกไตเร็วขึ้น ไตที่เสื่อมไปแล้วไม่มีอาหารชนิดไหนช่วยบำรุงให้ไตดีขึ้นจนสามารถเปลี่ยนระยะความเสื่อมของไตได้ค่ะ แต่การควบคุมอาหารบางประเภทจะช่วยชะลอความเสื่อมของไตและยืดระยะเวลาการเข้าสู่การรักษาโดยการฟอกไตได้ค่ะ อาหารประเภทนั้นก็คือ อาหารที่ต้องจำกัดโซเดียมและจำกัดโปรตีนค่ะ ส่วนใครต้องจำกัดโปรตีนและจำกัดโซเดียมปริมาณเท่าไหร่ แนะนำให้ปรึกษากับนักกำหนดอาหารค่ะ ผู้ป่วยโรคไตดื่มน้ำแร่ได้ไหม ได้ค่ะ แต่ไม่ควรดื่มเป็นประจำ เพราะน้ำแร่มีแร่ธาตุอย่างโซเดียมและโพแทสเซียม ที่ผู้ป่วยโรคไตต้องควบคุม และควรงดดื่มน้ำแร่ทันทีนะคะ หากพบว่ามีโซเดียมหรือโพแทสเซียมสูงในเลือด ทางที่ดีผู้ป่วยโรคไตก็ควรจะเลือกดื่มน้ำเปล่า น้ำธรรมดาก็จะปลอดภัยมากที่สุดค่ะ ผู้ป่วยโรคไตดื่มกาแฟได้ไหม ได้ค่ะ เพราะกาแฟไม่ใช่อาหารที่มีโซเดียม โพแทสเซียม หรือฟอสฟอรัสสูง แต่การเติมนมหรือครีมเทียมลงไปสามารถเพิ่มค่าฟอสเฟตในเลือดให้สูงขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยโรคไตที่เป็นคอกาแฟ สามารถดื่มกาแฟได้อย่างสบายใจ เพียงแค่งดการเติมนมหรือครีมเทียมลงไป และดื่มเพียง หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันเท่านั้นค่ะ ไข่ขาวเป็นโปรตีนชนิดดี กินได้ไม่จำกัดใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ขาวต้มหรือไข่ขาวอัดเม็ด ถึงแม้ว่าจะเป็นโปรตีนคุณภาพดี แต่ผู้ป่วยโรคไตเสื่อมที่ยังไม่ได้รับการฟอกไต ก็ต้องจำกัดโปรตีนค่ะ เพราะกระบวนการเผาผลาญโปรตีนจะมีของเสียเกิดขึ้น และขับออกทางไตเป็นหลัก ดังนั้นเมื่อไตเสื่อมลง ความสามารถในการขับของเสียจากโปรตีนก็จะลดลงตามไปด้วย ผู้ป่วยโรคไตเสื่อมจึงจำเป็นต้องจำกัดการกินโปรตีนค่ะ ปริมาณการกินโปรตีนต่อวันนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของแต่ละคน หากผู้ป่วยโรคไตท่านใดไม่ทราบว่าตนเองต้องกินโปรตีนวันละเท่าไหร่ สามารถรับคำปรึกษาจากนักกำหนดอาหารได้ค่ะ กินนมชนิดไหนได้บ้าง นมแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นนมวัว นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ หรือนมธัญพืชต่างๆ จัดเป็นอาหารกลุ่มที่มีฟอสฟอรัสสูง ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงค่ะ แต่ถ้าเป็นไตเสื่อมระยะที่ หนึ่งถึงสาม เอ หรือผู้ป่วยฟอกเลือดที่มีค่าฟอสเฟตในเลือดปกติ ก็สามารถดื่มได้บ้างนะคะ เพียงครั้งละ สองร้อย ซีซี และไม่ควรดื่มเป็นประจำทุกวันค่ะ แต่ถ้าเป็นไตเสื่อมระยะที่ สี่ ระยะที่ ห้า หรือยังมีค่าฟอสเฟตในเลือดสูง ควรงดการดื่มนมทุกชนิดออกไปก่อนค่ะ ผู้ป่วยโรคไตเสื่อมมีอาการเบื่ออาหาร กินได้น้อย กินได้แต่นม ควรกินอะไรเสริม เพราะกินนมมากกังวลว่าฟอสเฟตจะสูง ปัจจุบันมีอาหารทางการแพทย์สูตรผู้ป่วยโรคไตระยะก่อนฟอกไตจำหน่ายแล้วค่ะ ซึ่งเขาปรับสูตรให้มีโซเดียม โพแทสเซียม และฟอสฟอรัสต่ำ ตรงกับข้อจำกัดของผู้ป่วยโรคไตเสื่อม แต่ให้พลังงานเพียงพอ โปรตีนเพียงพอ ปราศจากแลคโตสค่ะ ส่วนปริมาณที่แนะนำให้บริโภคนะคะ แนะนำให้ปรึกษากับแพทย์อายุรกรรมโรคไต หรือจะปรึกษากับนักกำหนดอาหารก็ได้ค่ะ ผู้ป่วยโรคไตก่อนฟอกและหลังฟอกควรกินน้ำเท่าไหร่ต่อวัน ผู้ป่วยที่ไม่ต้องจำกัดน้ำหรือไม่ได้มีอาการบวม ควรดื่มน้ำปริมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวันค่ะ แต่ถ้าผู้ป่วยต้องจำกัดน้ำ แนะนำให้ดื่มน้ำปริมาณตามที่แพทย์กำหนด หรือตามปริมาณปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วบวกเพิ่มอีก ห้าร้อย ซีซีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ป่วยโรคไตมีปัสสาวะรวมออกทั้งวันอยู่ที่ สองร้อย ซีซี บวกอีก ห้าร้อย ซีซี ก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อย ซีซี จะเป็นปริมาณน้ำที่ควรบริโภคต่อวันค่ะ ผู้ป่วยก่อนฟอกและหลังฟอกกินเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สิ่งที่ต้องควบคุมเหมือนกันนะคะ คือการจำกัดการบริโภคอาหารที่มีโซเดียม โพแทสเซียม และฟอสฟอรัสสูงค่ะ และจำกัดน้ำหากมีอาการบวมร่วมด้วยค่ะ สิ่งที่กินแตกต่างกันนะคะ คือโปรตีนค่ะ ผู้ป่วยโรคไตที่ยังไม่ได้ฟอกไตต้องจำกัดโปรตีนเพื่อชะลอความเสื่อมของไต แต่ผู้ป่วยโรคไตที่ฟอกไตแล้วจำเป็นต้องกินโปรตีนเพิ่มขึ้น เพื่อทดแทนโปรตีนที่สูญเสียไปในระหว่างการฟอกค่ะ หวังว่าจะคลายความสงสัยของหลายๆคนได้มากขึ้นนะคะ แต่หากมีคำถามเพิ่มเติมนอกเหนือจาก สิบ ข้อนี้แล้ว สามารถส่งมาได้ที่ ไลน์ แอท วัน อาร์ พี พี ของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ได้เลยค่ะ นักกำหนดอาหารจะเข้าไปตอบให้ ขอบคุณสำหรับการติดตามจนจบคลิป แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ